อย่างที่บอกว่างวดเมื่อกี้เนี่ยคำนวณไม่พลาด เลขวิ่งเราซึ่งสองถือว่าเด่นมากแล้วงวดนี้งวดนี้ก็คำนวณไม่พลาดนะครับเนาะเดี๋ยวติเปิดเบิ้งอีกเทื่อก่อนเดี๋ยวปุ๊บปุ๊บ อ่าไม่น่าพลาดนะครับงวดนี้ถ้า เลขที่น่าจะได้เห็นเลยก็คือเจ็ดนะครับ มันหนึ่งกุมภาเลยเนาะถ้าย้อนไปปีก่อนเนี่ยโหดังมากเลยนะครับแปดอยู่ไหนนะครับแต่ว่าโดนด่านะครับปีก่อน งวดนี้บอกซ้ำร้อยเด้อปู่เด้อเนี่ยงวดที่แล้วบอกปู่ซ้ำรอยปู่ก็ทำเกินไปนะครับให้ซ้ำรอยจริงๆก็คือเก้าเจ็ดนะฮะเจ็ดเจ็ดเก้าด้วยซ้ำเลยสามตัวด้วยซ้ำก็คือแบบ ช็อกคิดไม่ทัน ก็หลายคนก็เข้ามาด่าเยอะนะครับอย่างที่บอกครับถ้าจะด่ากันไม่ต้องมาเล่นครับ นะเงินอยู่ในกระเป๋าของท่าน ท่านไม่ซื้อท่านไม่เสียเงินครับถามว่าซื้อแล้วได้เงินไหมอันนี้ไม่รู้ครับซื้อแล้วเสียเงินเนี่ยเสียแน่นอนครับอ่าส่วนจะได้ไม่ได้นั้นอยู่ที่บุญวาสนาแล้วแต่ดวงนะครับคนมีดวงซื้อตัวไหนก็ถูกนะครับไม่จำเป็นต้องตามเลขอาจารย์หรอกคนไม่ถูกเนี่ย อ่าตัดออกแค่ตัวเดียวมันก็ออกตัวนั้นแหละฉะนั้นก็ฝากไว้เป็นเพียงแนวทางแล้วก็ระวังมิจฉาชีพนะครับยังโดนหลอกกันเยอะขนาดบอกทุกไลฟ์ นะครับเปิดคลิปมาก็บอกอยู่แล้วว่าเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันไม่ add เพื่อนไปนะครับถ้าเห็น add เพื่อนไปไม่ต้องถามเลย ให้คิดไว้เลยว่านั่นคือปลอม ของจริงหนึ่งไม่ add ไม่ทักไปคุยเล่นด้วยนะครับผมแทบจะไม่ค่อยได้ตอบแชทใครเลยนะครับเนาะเอาซาตากล้องข่อยขึ้นรับตาถ่ายคลิปว่ะไม่ สงสัยยานมายานมาบ่ยานบารมีบ่
ว่าอาจารย์ว่า
สาธุ
พักนี้นอนบ่ค่อยหลับเลย
โอ้นะครับช่วง
คิดฮอดอาจารย์
ยอดวิวก็ ลดลดเนาะอย่างที่บอกแหละครับ ก็กระแสอยู่แค่แป๊บเดียวคุณภาพอยู่ยาวก็ถือว่างวดนี้เหลือแต่เฮ้าเหรอเด้อปูเหลือแต่คนที่จริงใจเพราะงวดเมื่อกี้ก็ถือว่าเป็นบททดสอบเพราะคนที่เข้ามาหวังผลประโยชน์ก็เยอะคนที่เข้ามาหวังผลประโยชน์คือยังไงคนที่เข้ามาหวังผลประโยชน์ก็คือ อ่า เราให้เลขไปเนี่ย เลขมันเข้าแค่รูดแค่วิ่งเนี่ย นะครับเจาะไม่แตกด่าผมอ่ะหมดตั้งเยอะเลย งวดที่แล้วยังไม่จ่ายเลย เป็นหนี้เลยมึงนั่นแหละไอ้ควายกูไม่เชื่อใจมึงแล้วอย่างที่บอกครับถ้าเล่นแล้วจะมาด่าผมอย่าเล่นครับไปหาถือแป้งสักป๋องหนึ่งหรือสามป๋องก็ได้ไปเทใส่ต้นไม้สักต้นแล้วก็ไปขูดเอาจะได้ไม่ต้องมาด่าผมเวลาซื้อไม่ถูกจะได้ด่าตัวเองด่าขอนไม้นั่นแหละ นะครับถ้าจะเล่นจะตามผมเนี่ยผมก็บอกอยู่ว่าผมไม่รู้ว่าออกอะไร ถ้าผมรู้ว่าออกอะไรผมก็คงบอกขายบ้านขาย รถซื้อแล้วนะครับนี่ตัวผมเองผมเป็นคนให้ผมก็ยังไม่บอกฉะนั้นมันเป็นการเสี่ยงดวงครับอ่ามันเป็นการเสี่ยงโชคแล้วแต่บุญวาสนางวดที่ผมให้เข้า ทำไมไม่พากันซื้อผมก็จะตั้งคำถามไปอ่ะก่อนหน้านี้หนึ่งธันวาก็ให้เข้าสี่สาม สิบหกธันวาก็ให้เข้า สองหนึ่งงวดสี่หนึ่งอ่ะมันออกห้าหนึ่งไม่ถูกงวดเมื่อกี้ให้สองก็จริงแต่ไม่มีสองสามมันมีแค่สองสี่ก็คือเฉียดแต่เข้าแค่สองนะครับแล้วก็ขอให้มาล่างก็ได้เห็นล่างก่อนแล้วอยู่หลักสิบด้วยนะครับงวดนี้เหมือนกัน หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นเพียงแนวทางนะต้องบอกย้ำไว้ก่อนถ้าใครเล่นแล้วจะมาด่าผมอย่าเล่นครับถ้าใจไม่ได้ไปนะครับเพราะว่าก่อนที่จะได้เราต้องมีศรัทธาก่อนเมื่อมีศรัทธาแล้วเราจะได้งวดนี้เหลือแค่เราและปู่เลยเหลือแต่คนที่จริงใจและขอให้เพิ่นสำเร็จเด้อครับเดือนหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ด ซื้ออีหยังก็ได้พี่น้องขอให้มีเจ็ดมีเจ็ดอะไรบ้างเจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า ศูนย์ห้าแล้วก็เจ็ดสี่ฟังอีกครั้งเจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า ศูนย์ห้าแล้วก็เจ็ดสี่สามตัวมีเจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์สี่เจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์สี่เม็ดเดียวเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเม็ดเดียวตัวเดียวเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดได้พี่น้องผู้ใดรูดวิ่งเจ็ดได้ก็ คิดว่าตัวนี้อ่ะรูดไปโลดผู้ใดสายรูดนะพี่น้องมันก็พอได้อยู่ถ้าถามว่าขอให้มาไหนก็ขอให้มาล่างก่อน ขอให้มาล่างก่อนเจ็ด นะตัวที่ตัดออกผมมีอยู่สองตัวที่ผมตัดออกอันนี้ผมขอพูดไว้เฉยๆเผื่อใครจะชอบเนาะก็คือเจ็ดหกกับเจ็ดหนึ่งเป็นตัวที่ผมตัดออกซึ่งตัวไหนน่ากลัวในตัวที่ตัดออกต้องบอกไว้ก่อนว่าตัวที่ตัดออกที่น่ากลัวก็คือเจ็ดหก จริงๆเจ็ดหกเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่อยู่ในสูตรหลักเลยแต่ว่าที่ต้องตัดออกเพราะผมต้องเอาแค่สี่คู่นะครับเลขเนี่ยมันมีอยู่ร้อยตัวผมตัดออกสี่คู่ก็คือเออผมตัดออกมาเก้าสิบหกตัวเหลือสี่คู่นะครับ ก็เปอร์เซ็นต์ถูกก็มีแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วแต่บุญแต่ดวงวาสนาส่วนเลขวิ่งนะครับหลายคนก็บอกว่าให้ตัวเดียวกูก็ทำได้ทำได้ก็ไปทำเอาครับไม่ต้องมาดูนะครับเนาะถ้าชอบก็ดูไม่ชอบ ไม่ชอบก็ดูเหมือนเดิม <laughs> จะได้วิวขึ้นนะพี่น้องนะแต่ว่าคนที่มาด่าต้องบอกไว้ก่อนว่า อ่าผมขออนุญาตบล็อกออกหมดนะครับถ้าไม่ชอบไม่ต้องด่านะครับไม่รู้จะดูทำไมนะครับเนาะ ไม่รู้จะด่ากันทำไมผมไปทำอะไรให้นะครับผมก็อย่างน้อยผมก็เป็นคนดีผมก็อยู่ในพื้นที่ของผมผมก็ลงในเพจของผมนะครับเนาะแล้วก็ต้องย้ำอีกครั้ง ระวังมิจฉาชีพทักไปหานะครับอาจารย์ตัวจริงบ่ทักไปเว้าเล่นน้ำไผ่ครับอืมแต่แชทเมียยังมาตอบอยู่มันด่าแล้วด่าอีกอยู่ด้วยพี่น้องเด้อเอาเดี๋ยววันนี้เราจะหยิบลอตเตอรี่ได้กี่นาทีแล้วเนี่ย ห้าเดี๋ยววันนี้เราจะหยิบลอตเตอรี่นะครับงวดก่อนเหมาสองร้อยใบงวดนี้ทุนเริ่มหมดแล้วพี่น้องเออแต่ว่ากับพ่อในเงินคลิปเดียวพ่อได้มาจ่ายค่าเลขพี่น้องเอ้ยเอาก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งเข้ามาใน YouTube นะครับในช่อง YouTube หรือว่าในแฟนเพจต่างๆไม่ว่าช่องบ่าวทักสีดอนนตี้ช่องมาร์ทบารมีปู่แล้วก็ช่องตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตพาเที่ยวเนี่ยหรือว่าอาจารย์น็อตตี้พารวยนี่ก็คอมเมนต์ก็เป็นพันเหมือนเดิมก็ยังให้กำลังใจแต่ว่าอาจจะยังไม่เยอะเท่างวดก่อนงวดก่อนนี่วิวมันขึ้นสูงมากแบบ สามแสนยังสี่สี่แสนยังสี่ล้านยังสี่งวดนี้ก็ตามกระแสไปครับก็ขอบคุณมากๆที่ยังให้กำลังใจแต่ละคนพิมพ์ยาวมากก็ขอบคุณและอ่านทุกข้อความนะครับอาจจะตอบกลับไม่หมดก็ขอบคุณนะครับขอบคุณก็ขอให้ทุกคนที่มาด้วยใจแบบนี้มาด้วยใจศรัทธาก็ขอให้มีโชคด้วยกันนะครับนอนรางวัลที่หนึ่งขอให้เป็นท่านผมต่อคิวมูทันใดก็ขอให้มูเจ้าถือเลขมีโชคมีลาภน้ำกันนะใครที่รักและศรัทธาก็ ที่มาด้วยใจก็ขอให้สำเร็จถูกรางวัลในงวดนี้ครับผมว่าล่างถ้าจะได้เห็นก็คือได้เห็นเจ็ดแต่ตัวที่ผมชอบที่สุดเลยคือเจ็ดศูนย์กับเจ็ดห้าผมชอบอยู่สองตัวงวดนี้นะครับเนาะเจ็ดศูนย์กับเจ็ดห้าถ้าเอาแบบตามสูตรถ้าตามสูตรมันจริงๆก็คือเจ็ดสี่ครับตัวนั้น เจ็ดสี่ เจ็ดหกนั่นคือตามสูตรแต่เจ็ดหกเราตัดออกไปแล้วถ้าตามสูตรก็คือเจ็ดสี่แต่ว่าถ้าชอบสำหรับผมเจ็ดศูนย์กับเจ็ดห้าผมว่าตัวไหนตัวหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวเข้าไปหยิบลอตเตอรี่ก่อนครับไปเมื่อ <laughs> เพราะขั้นได้หยิบเยอะ อันนี้แพงไป อย่าพูดละสองก็นะเข้ามือนี่เพราะว่าช่วงเมื่อกี้หมดเยอะนะครับไอ้งวดที่ถูกสองหนึ่งมายี่สิบเก้าใบหมดแล้วครับเงินหมดแล้วแหละพี่น้องเขาบอกว่าการพนันเป็นสิ่งไม่ดีไม่แนะนำให้เล่นนะถ้าเล่นแล้วจะได้เงินไหมไม่รู้เห็นไหมเสียนะเสียแน่นอนเมื่อกี้ผมหมดไปหมื่นเจ็ดเห็นไหมเมื่อดากเลยพี่น้องมาถึงจักใบเห็นแล้ว อืมไม่เป็นไรครับผมเล่นเองผมนักเลงพอผมก็ด่าตัวเองครับอืมหามเอ้ยนะ รูดสองอะไรสิบบาท <laughs> เจ็ดศูนย์มีบอนี่คือมีแต่ศูนย์เจ็ดนะ เอาประเดิมศูนย์เจ็ดพี่น้อง ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ครับ นี่นะหยิบมาคูแรกเลยก็คือศูนย์เจ็ด ศูนย์ศูนย์เจ็ดพร้อมอืมห้าแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ดเอ้ย นี่หิวอยู่ผู้เดียวเอา สองก่อนช่วงนี้เอาไม่ยังลูก ไม่ได้ซื้อนมไม่กินเลยเลยศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ แม่พยายามเห็นเนื้อก่อน อ่ะนะครับเดี๋ยวต้องแบ่งหมูน้ำก่อนเจ็ดศูนย์ สามตัวผมยังมีหาศูนย์เจ็ดป่ะนี่
ไม่มีมีเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์ห้า
เอามาศูนย์หาปันได เอา ศูนย์เจ็ดอันนี้เจ็ดศูนย์ นี่ครับ อันนี้เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดก่อนพี่น้อง เจ็ดห้าบัดนี้ มีบ่เนาะบัดนี้เจ็ดห้า นี่มีแต่เจ็ดศูนย์นี่กัน เจ็ดห้าพี่น้อง เออห้าเจ็ดมีบ่
ห้าเจ็ดเบิด
เจ็ดห้ามีอีกบ่เจ็ดห้า
มีแต่เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์กับเจ็ดศูนย์ห้า สามตัวเจ็ดศูนย์ห้า
เอาเอาตัวตรงไว้ก่อนอันนี้ก็เอาศูนย์ห้ามาแล้วพี่น้องเอา ไปก่อนแล้วพี่น้อง เจ็ดห้าเห็นแล้ว ใช่เนี่ยสี่เนี่ย เจ็ดห้า มีอีกไหม
อืม
เจ็ดสี่ อันสามใบมีอีกบ่ เจ็ดศูนย์เจ็ด
สี่เจ็ด
ตาไล่แล้วบานเนี่ย เอาของพี่แล้วชุดสามใบเลย สี่เจ็ดเจ็ดสี่ โอ้เจ็ดห้านี่ได้เลยพี่น้องเลขงามศูนย์เจ็ดห้านะ อืมผมก็ยังมักเจ็ดศูนย์กับเจ็ดห้าอยู่พี่น้อง พญเพชรเราแหลกน้ำมูมาเหมือนแล้ว โอ้ นี่ชุดสองใบนะ
ค่ะ
มีมีอีกตัวเจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ค่ะ
สิบจุดก็ห้า
จุดหาไม่ค่ะ
เดี๋ยวนะปึ๊บ เหงา นี่เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ซ้ำมูแล้ว เจ็ดศูนย์มีบ่ไอเปียกนะ เจ็ดหามีบ่โอ้นี่ไอ้กูหนึ่งเลย นี่ พี่น้อง
ห้าห้าเจ็ด
ไอ้น้องบัตรนี่แพงนี่
หนึ่งห้า ห้า
เอาอันนี้เอาเจ็ดห้าเจ็ดสี่พี่น้อง เอารวมเงินก่อนครับบัตรนี้ ก็หยิบแล้วนะครับส่วนมากก็ตามหาเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้านะตามหาสองตัวนี้ตัวที่ แต่ว่าศูนย์ห้ากับเจ็ดสี่ก็เอามาแต่ว่าเอามานิดนึงนะเจ็ดสี่ก็หยิบมา นิดนึงอยู่แต่ว่าเยอะสุดก็คงเป็นเจ็ดศูนย์กับเจ็ดห้านะเยอะเยอะมากเลย หลายสุดกับเจ็ดศูนย์นะพี่น้องผมว่า สองตัวนี้จักตัวใดแต่ว่าขันตามรักแล้วที่เด่นๆเลย เด่นๆเลยก็คือ ผมว่าเจ็ดศูนย์เพราะว่า งวดก่อนเนี่ยตัวที่ผมตัดออกก็คือสองสาม ตำแหน่งเนี้ยตำแหน่งสองตำแหน่งสามเนี่ยผมตัดออก ผมไปเอาสองสี่ มันออกสองสามเพราะว่าสองสี่มันงามกว่าแต่ว่าตำแหน่งเนี้ย ตำแหน่งเดิมเลยที่ของสองสามก็คือเจ็ดศูนย์ครับพี่น้องตำแหน่งนี้เลย ผมผมว่าถ้าจะออกสามตัวเลยก็คงเป็นเจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า ศูนย์ห้าเนี่ยศูนย์ห้าเนี่ยความน่าจะเป็น ก็มาอยู่ผมกันไว้แต่ว่าถ้าจะออกเลยผมว่าเจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้าเนี่ยน่าจะได้เห็นแต่ว่าที่ได้เห็นเลยน่าจะเป็นเจ็ดเพราะว่าถ้าคำนวณถ้าสูตรสูตรตอนนี้มันไหล มันไหลครับมันไหลถ้างวดนี้เจ็ดเข้าอีกงวดหน้าก็โอ้โหยาวเลยนะครับแต่ว่าปีก่อนเราโดนด่านะก็ต้องระวังนิดหนึ่งแต่ว่าผมยังมั่นใจอยู่ก็ขอบคุณสำหรับคนที่เชื่อใจก็คิดว่า จะได้เห็นเจ็ด นะครับเจ็ดศูนย์ใครเชื่อใจก็ตามใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรแต่ว่างวดนี้บอกปู่เดี๋ยวจะเข้าไปบอกปู่ว่าเหลือแต่คนที่แบบ รักและศรัทธาแล้วมาด้วยใจแล้วคนที่เขามาหาผลประโยชน์เขาออกไปหมดแล้วเพราะว่า ผมได้เห็นอะไรเยอะเลยครับขนาดผมทำเข้า เลขรูดเลขวิ่งอยู่ผมยังโดนด่าเหมือนหมาเลย หนึ่งด่าไม่รู้จะด่าผมทำไมตัวเองซื้อเอาเองอ่ะผมก็บอกอยู่ว่าถ้าจะด่าผมอย่าซื้อครับอืมไปหาขูดต้นไม้เอาเองดีกว่านะครับเนาะเพราะผมก็ให้ฟรีไม่กักเลขให้ฟรีให้ด้วยใจไม่ได้ทำอะไรเลยดึกๆดื่นๆก็ไม่หลับไม่นอนมาถ่ายคลิปให้นะครับทั้ง อดหลับอดนอนทั้งเสี่ยงอันตรายนะครับซื้อเองพร้อม นะซื้อให้เบิ้งซื้อลอตเตอรี่ถือกฎหมายพร้อมพี่น้อง เนาะ อ่ะก็ขอให้ โชคดีนะครับตอนนี้อีกหน่อยก็มีถูกกฎหมายกันแล้วนะครับเออเนาะไม่พูดดีกว่าเรื่องนั้นนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเป็นกันจากบาทพี่น้อง พอยายเพชรแล้วโกงมู เนี่ยหมื่นห้าร้อยมาศูนย์ห้าเจ็ดคือเก่าเนี่ย
ซาลงมาเลยแกง
เนาะหนึ่งหมื่น ห้าร้อยบาทนะเจ็ดศูนย์ห้าคือกับพี่น้องว่าหนึ่งกับเจ็ดมันก็ตัวเดียวกัน
ปัดเศษไม่ได้เหรอ
อืม <laughs> ห้าร้อยเลยเหรอหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้สิบสิบ เดี๋ยวมีใบหาร่อยอยู่มั้ง เดี๋ยวนะครับ จะมีว่ามีหรอก
ให้ทิปไปเลย
สิบอ่ะ ไม่ต้องทอน
ยังไม่พอเลยนะ
<laughs> ไม่ต้องทอน
นี่ครับ
ทอน
นะนับก่อน
นะคะ
หนึ่งหมื่นกับห้าร้อยบาทไม่ใช่คอนเทนต์นะครับเสียเงินจริงนะครับแต่ว่าก็น้อยลงเรื่อยๆงวดเมื่อกี้สองร้อยใบงวดนี้เหลือประมาณร้อยใบป่ะหอดป่ะบ่หอดหรอกเนาะ งวดนี้เกือบร้อยก็พอนะครับเนี่ย ได้ละ เอาพี่น้อง ก็นี่เป็น ลอตเตอรี่เอาคือมีกลับด้านพร้อมนี่อย่างของเจ้าพญายเพชร
อันนั้นสองใบเขาเฮ็ด
โอ้โอ้มันมันได้หันหลังใส่กัน เดี๋ยวสื่อน้ำมันเม็ดแล้วเราหยัดใส่ครับ อ่ะพี่น้องก็ นี่เป็นลอตเตอรี่งวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเนาะก็ที่เห็นเห็นเน้นๆเลยก็คงเป็นเจ็ดสิบกับเจ็ดสิบห้ามันจะมีเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า ศูนย์ห้าแล้วก็เจ็ดสิบสี่ตัวที่เยอะสุดก็คือเจ็ดสิบรองลงมาก็คือเจ็ดสิบห้า ศูนย์ห้ากับเจ็ดสิบสี่นี่ติดมานิดนึงนะครับเราก็ฝากไว้เป็นแนวทางใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านงวดนี้ไม่ถึงสองร้อยใบครับเออทุนเริ่มหน่อยลงนะปูเอาละเด้อพ่อละเด้อต้องเริ่มใหม่งวดเมื่อกี้เข้าแค่รูดสี่รูดรูดสอง งวดนี้ก็ ขอให้ประสบผลสำเร็จก็ขอให้ทุกคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ขอให้ทุกท่านที่มาด้วยใจศรัทธาด้วยรักที่บริสุทธิ์มาด้วยความจริงใจมาด้วยความเมตตาอาจารย์มาด้วยความรักความเคารพก็ขอให้ทุกท่านมีโชคใครที่คิดดีกับเราก็ขอให้มีโชคสำเร็จถูกทั้งสองตัวล่างสามตัวบนแล้วก็ทุกๆรางวัลครับขอให้โชคดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ใครที่รักกันดูจนจบก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับใครคอมเมนต์ ก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งครับสวัสดีครับ